การฝึกตน เนี่ย ทันโตเสฏโฐมนุสเสสุ เรามีการฝึกตน เหมือนกับคนที่ ชำนาญในการแก้รถ เอาเครื่องนั้นใส่หันเอาเครื่องนั้นใส่นี่เครื่องใส่นี่ โอ้ อย่างคนที่ เปิ้นมีมันสมองเลอเปิ้นฝึกหัดมาแล้ว โอ้เวลาเมื่อ อย่างกระทู้ออกมานะเอานั่นเชื่อมอันนั้นเชื่อมอธิบายอย่างนั้น อย่างนี้ แล้วก็จะได้ เราจะได้ฝึกตน ธรรมะของพระพุทธเจ้า นำชีวิตของเราไปสู่ในทางที่ ถูกต้อง ตัวเองก็จะได้เป็นประโยชน์ ก็จะได้ รับแสงสว่างด้วยตนเอง และจะนำคนอื่นให้มี เดินไปอย่าง ถูกต้องด้วย การ ทำชีวิตของตนเอง ให้ประเสริฐนั้น คือมีการฝึกตน เราจะไป ประมาทละ ประสักเท่าไหร่แล้วก็จะได้เข้าสู่สนามสอบ อันใด ก็รีบท่อง ทั้งบาลีทั้ง นักธรรมด้วย เจ้าสามเณร แล้วเราจะไป คือคณะเวลา อันมีค่าของเราให้ผ่านไปคโนมาโว คณะจะได้ ล่วงท่านทั้งหลายไปเสีย ปีหนึ่งปีหนึ่ง บางเรียนบางคน ประโยค นักธรรมกีได้ ปีหนึ่งจนถึงทำเอก บาลีแถม ไวยากรณ์ ประโยค1 2 3 4 5ก็มีเณรองค์ที่สององค์ไปดู เมื่อเปิ้นฉลอง โอ้ตั้งแต่ประโยค3ไปมาตกสักปีถึงประโยค9เปิ้นเอากษัตริย์มากลางให้เลยนั่งเสวตฉัตรเลย สามเณร นี่ สามเณร องค์ใดนะ ได้เรียนดีแล้ว มีอันใด ขอ ได้ทราบ ต้องการอันใดก็ดีนี่เกี่ยวกับหนังสือหนังหาอะไรก็ดี ขอจะไปเก่งใจ เขียนหนังสือก็ได้ เขียนถ้า เขียนหนังสือไปให้ ต้องการอะไรวะ อย่าง หมู่ บ้านคุณน่ะได้โอ้ บ่อแท้ๆน่ะ ละนะ ได้ประโยคหนึ่งประโยคสองประโยคสาม แล้วก็วันนี้แถม ทั้งอุบาสกอุบาสิกา วิรัต เลิกเหล้า เลิกของเสพติดทั้งหมดเลย พากันจะวันนี้จะไปส่งเสริม เลิกเหล้า เลิกยาเสพติด เลิก แล้วก็จะ เขาจะมีการฉลอง วันนี้ก็จะได้ไป การ ลงบุษก็ลงตามปกตินะอาจารย์จะไป ลงที่ปุ่น ที่อำเภอนะ ลง ไม่ต้องเกรงใจแล้วขอนิมนต์ท่าน พระครู สังฆลักษณ์เวลาเมื่อบ่าย 3 โมง ขึ้นไปให้ศีลมุญาติโยมสนอน แล้วก็ไปเขาเป็นประธาน อาจารย์จะได้ไปส่งเสริมเขาหน่อยเขา ตัดเหล้าตัดบุหรี่ ตัด อันนี้ ของเสพติด เป็นการง่าย อันนี้ก็ เราคนที่จะส่งเสริมเขา มีส่วน บุญร่วมกัน การปฏิบัตินั้น มีความสำคัญ อันนี้เป็นวิชาจารณะ วิชาคือความที่เราศึกษาเราเรียนมา จารณะคือการ ลงมือประพฤติปฏิบัติ ผู้ถึงการปฏิบัติเนี่ย เป็นผู้ประเสริฐในหมู่มนุษย์ทั้งหลาย โสเศโธมนุษย์เสสุ ขอให้เรา ความประเสริฐอยู่ที่ใด ความประเสริฐอยู่ที่การปฏิบัติ คนใดปฏิบัตินะคนนั้นเป็นผู้ประเสริฐ ขอให้ พยายาม บ่ให้เขาเสียเวลาที่ยกมือไหว้เราหรอก เมื่อเขายกมือไหว้เรา เรามีความดีอะไรหนอ ที่เขายกมือ ไหว้เรา เขานับถือเรา นี่เราก็ต้องรำพึงถึงว่า ศีลสมาธิวิปัสสนาปัญญา อะไรคุณธรรมมัน บังเกิดขึ้นแล้วแก่เรา เราจะไม่เสียเวลาที่เขาไหว้เรา